ปิดท้ายตัวอย่างหนังไทยนะครับ บ้านเช่าบูชายัญนะครับ หนังเรื่องใหม่ของ จี ดี เอช ซึ่ง ทำให้ผมว่ากลับมาตื่นเต้นกับ จี ดี เอช อีกครั้งพูดตรงว่า เธอกับฉันกับฉันคือโปรเจกต์ที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เอ้ย กูกลับมาตื่นเต้นกับ จี ดี เอช แล้วว่ะกูกูกลับมาแบบ เฮ้ย คุณจะให้อะไรกับเราดู เพราะว่าเรื่องนั้นคือคือเปลี่ยนความรู้สึกกับผม จี ดี เอช ที่ว่าแบบมึงจะเป็นฮิปสเตอร์ มึงจะเป็นแบบแย่งแฟนชาวบ้านเขา มึงจะเป็นแบบเหมือนเด็กเกิดกันว่าเฮ้ยกูอยากทำเรื่องราว edgy ว่ะ กูทำเรื่องราวแบบตัวละครเป็นคนเหี้ยดีกว่า เพราะว่าแบบนั่นคือโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ย คือคือผมรู้สึกว่ามึงไปทาง edgy พอมึงไปทาง edgy แบบแบบที่มึงแค่อยาก edgy อ่ะ แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องราวสำหรับเรา แต่เธอกับฉันกับฉันมันทำให้ผมกลับรู้สึกว่า เฮ้ย นี่แหละชีวิตที่เราสามารถ relate มา story ที่เรา relate เราเห็นการพัฒนา เราเห็น storytelling อะไรบางอย่าง ความช้า ความที่จะอยู่กับอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับบรรยากาศของเขา วิธีการเล่าของเขา มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย นี่แหละคือหนังไทยหรือหนังแบบที่เราชอบ เราคุยกับ จี ดี เอช เรื่อยครั้ง หลังจากที่เราแบบ ไม่เข้าใจ จี ดี เอช มึงจะ edgy ไปไหน มึงจะไปเจ๊เป็นโจ๊กเกอร์กันทำไม อันนี้กลับมาอีกครั้ง มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า เออ ฉัน ฉันอยากจะตื่นเต้นกับบ้านเช่าบูชายัญอีกครั้งหนึ่งนะฮะ รวมถึงวิธีการโปรโมท รวมทั้งใบปิดที่เราเห็นอยู่ณเวลานี้เนาะว่ามันมีความเป็นใบปิดที่เหมือนจะต้องการเล่นกับข่าวที่เป็นประเด็นข่าวมากกว่าที่จะเป็นใบปิดจริงๆ ว่าฉันเป็นหนังผี มันก็เป็น มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถที่จะ บอกเล่าเรื่องราวได้ เออ ก็เป็นอะไรที่สำหรับผมนะ ผมว่ามันก็ มันก็น่าตื่นเต้นดีที่เขาเลือกที่จะเล่าในวิธีการนี้นะครับ ก็ลองดูตัวอย่างแรกแล้วกัน ผมเห็นหลายคนบอก โอ้ น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก ผมก็เลย น่ากลัวขนาดไหนวะ อ่ะ มาลุ้นกันเลยกับบ้านเช่าบูชายัญ อืม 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 ไม่ใช่ตัวอย่างหนังหรอวะเนี่ย มันเหมือนแบบ teaser รายการทีวีมากกว่า เหมือนภาพข่าว เออ มัน feel feel ภาพข่าว อืม อืม น่าสนใจนะ คือวิธีการที่เขาเลือกจะจะนำเสนอ คือเขาไม่ได้นำเสนอให้เราเห็นว่าว่ามันเป็นอะไร เราก็ไม่ได้นำเสนอว่า ว่ามันมีอะไรอยู่ในอยู่อยู่ในนี้หรือมีผีหรือวิญญาณอะไร แต่เขา เลือกจะนำเสนอมันเหมือนเป็นภาพข่าวหรือภาพถ่าย แล้วก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้เป็นตัวแทนของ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  story ให้แบบเอาภาพในหนังมาทำเหมือนเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ในตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นผู้ชายคนนึงผู้หญิงคนนึงที่เหมือนจะกรีดร้องแล้วก็น้องเด็กผู้หญิงที่อยู่บนไปปิดที่ให้ไม่เห็นการจะเป็นน้องอาจจะเป็นคนที่ตายก็ได้มันเล่นได้หลายอย่างมากนะตัวจากตัวอย่างในที่เราไม่รู้คือจะเล่นเหตุการณ์ก่อนหน้าอ่ะเล่าตั้งแต่แบบย้ายมาอยู่ที่นี่เจอเหตุการณ์ผีต่างๆแล้วก็น้องตายแล้วก็สืบหาความจริงหรือเริ่มมาคือน้องตายไปแล้วน้องอาจจะผู้หญิงโดนบูชายัญไปแล้วแล้วก็พยายามหาความจริงต่างๆคือจากตัวอย่างเนี่ยตัวอย่างแรกมันไม่รู้เลยแต่ว่าเขาน่าผมคิดว่าหนังเรื่องนี้น่าจะเป็นหนังที่เน้นบรรยากาศ มากกว่าที่จะเป็นเป็นผีตุ้งแช่จริงๆจังๆอาจจะเน้นกับบรรยากาศมากกว่าโดยจากการที่เขาเรื่องบอกว่าได้ยินเสียงนี้ทุกตีสี่เออแต่ถามว่ามันมีความน่าดูอะไรมากมายไหมก็อาจจะเรียกได้ว่า กลางๆเฉยๆแล้วกันอาจจะให้ประมาณ สามจุดห้า คือมากกว่ากลางๆขึ้นมานิดนึงเพราะว่าวิธีนำเสนอรวมถึงเสียงเสียงต่างๆมันแปลกใหม่ดีมันเจ๋งดีมันมันพยายามทำตัวเองให้หลุดจากการเป็นแค่หนังผีอีกสักเรื่องนึงอันนี้เป็นสิ่งที่ผมผมชอบแล้วก็ผมนับถือแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ทำความรู้สึกว่ามันคลิกกับผมมากขนาดนั้นแต่ว่าโอเคอย่างน้อยคุณทำในสิ่งที่มันที่มันแปลกใหม่ที่มันน่าสนใจที่มันเป็นมากกว่าแค่ just another ghost movie คือแบบเป็นแค่หนังหนังผีสักเรื่องนึงมันมันพยายามที่ทำตัวให้แตกต่างแต่ว่าท้ายที่สุด ตัวอย่างเต็มก็ต้องก็ต้องเผยความความความเป็นโทนสิ่งที่ตัวเองเป็นจริงๆมากกว่าแค่กิมมิคของการเป็นหนังสือพิมพ์กิมมิคของการเป็นเหมือนรายการข่าวมากกว่านั้นอันนั้นเป็นจุดที่จะวัดจริงๆแต่ว่าโอเคคุณทำให้เราสนใจแล้วแหละเพราะฉะนั้นสำหรับผม สามจุดห้า เต็มห้าแล้วกันครับสำหรับตัวอย่างบ้านเช่าบูชายัญอ่ะ ช่องแชทคิดยังไงกันบ้างนะครับบอกกันมาได้นะคุณต้นบอกว่าไม่ค่อยชอบตัวอย่างที่มีเทคขึ้นกำกับเลยครับมันดูง่ายไปนิดอันนี้ผมว่าเขาต้องพยายามทำให้เหมือนกับพวก social experiment อะไรประมาณนั้นเหมือนโซเชียลอ่ะเหมือนแบบตามตาม TikTok ตามข่าวสารมันก็ชอบแบบ นี่ตลกมากเป็นคุณยายเดินมาเงี้ยผมว่าเขาเขาเขาอยากจะไปทางนั้นแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำได้สำเร็จในเชิง